ตอนนี้ว่าฝนเศร้าแล้วเนาะ ก็บรรยากาศก็ถือว่าโอ้งามได้ทุกคนเนาะเห็นไหมคุณ
นี่เด้ เอฟ ซี นะ
โอ้นี่บอ เอฟ ซี นะ
โดยแม่น
ดังไฟกองใหญ่แท้เห็นยัง
หนาว
โอ้ยเพิ่นดังไฟข้างเสื้อผ้าทุกคน เสื้อยาตักฝนโอเนาะ
แม่น
เอฟ ซี บ้านสั้นแต่เนาะนี่เนาะ
โดยแม่นแล้ว
<laughs> ฟักเนื้อฟักโตได้เด้อ
โดย
ซื้อยังผู้สาว ซื้ออีนาเด้อ
กูอาโอไอไลโอ
แนะนำตัวดูฮะ
ตัวแนะนำตัวมี เขาสิพาตัวดังได้
<laughs>
เป็นไรแล้ว
ผักกูดทุกคนนี่ แต่ละคน เก็บมันบ่เวลาลกหญ้ามันเก็บมาพร้อมโอ้ การเฮ็ดข้าวเจ้านี่ แป๊กเนาะทุกคนเนาะแบบใส่มือเลยเนาะแต่ว่ากรณีว่ามันหยาบบ่หรือว่ามันต้นใหญ่เขาเจ้าก็มีมีเม็ดติดแอวมานำเนาะเขาเจ้าก็จะ อ่าปาดออกเนาะ นี่คือก็ไม้ไผ่ แนวนี้เขาเจ้าดึงออกบ่ได้นะเขาเจ้าก็จะเอามีดปาดออกเนาะ นี่ทุกคน แล้วเราก็ได้ขึ้นมาอยู่ที่บริเวณเกือบสูงสุดแล้วเนาะทุกคน <laughs> เราขึ้นไปอีกเติมน้อยหนึ่งในบ่อเทก็คือสิบ่ไหวเนาะเพราะว่า เมื่อยล้าแล้วเนาะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าบอลที่บอเทคอยู่นี่ก็ถือว่าสูงพอสมควรแล้วได้เนาะ อู้สามารถเลี้ยวเบิ่งไห้เขาเจ้าไห้เขาก็เจ้าอู้เขียวงามทุกคน เนาะ ยอมรับว่าไห้แถวๆนี้เนาะงามหลายทุกคนเนาะให้ประชาชนบ้านสันแต่เนาะ สันแต่เมืองไชยสถานแขวงไชยบุรีนะ โอ้เขาเขาเจ้างามอีหลีเด้อเนาะ ตอนนี้ฝนก็ยังปล่อยๆอยู่ทุกคนเพราะฝนตกห้ากระเสาเนาะ นี่ อ่าให้บางล่างก็มีเจ้าของมาเนาะทุกคนเพิ่นกำลังเสียหญ้าอยู่เนาะ คือให้ล่างนี้เพิ่นก็เสียหญ้าอยู่ <laughs> เขางามไล่จนว่าลิบหัวเขาเจ้าทุกคนเวลาเขาเจ้า ก้มลงอัน เสียหญ้าเนาะจนบ่เห็นเขาเจ้าเลยเนาะยางมาเมื่อกี้นี่ก็บ่เห็นเนาะ โอ้เป็นวิวที่ว่างามหลายทุกคน ฝนตกเสาลงปุ๊บนะน้ำหมอกก็จะปกคลุมมาพร้อมได้ทุกคนคุณ ตัวเลี้ยวเห็นอยู่พุ่นแม่นแม่นอ่าบานเขาเจ้าเด้อเนาะบานสั้นแต่นะทุกคนนะตอนนี้คือว่าฝนเสาแล้วเนาะ ก็บรรยากาศก็ถือว่าโอ้งามได้ทุกคนเนาะเห็นไหมคุณ นี่คือร่างนี้เพิ่นก็อยู่นะทุกคนเพิ่น กินข้าวสวยแล้วบ่จักนะตอนนี้ก็คือว่าหนึ่งโมงปลายแล้วเนาะตอนสวยทุกคนตอนเที่ยงแล้วเนาะ นี่ ตอนฝนตกเช้าใหม่ๆเนาะบ่เฮกมา ถือว่าน้ำหมอกคลุมไปหมดเลยทุกคนบ่เห็นไสเลยเนาะมันมันมันมาไวแล้วมันก็ไปไวเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ยัง อ่าจับกลุ่มกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่เนาะน้ำเฉพาะน้ำหมอกเนาะ ก็ถือว่าเป็นภาพที่สวยงามเลยได้ทุกคนเนาะ โอ้ มาแล้วเวลาเพิ่นมานี่จะบ่เห็นไสเลยปกคลุมไปหมดเลยเนาะ <laughs> เที่ยงนั้นก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่นะทุกคนเพิ่นเพิ่นอาจจะคั่วกินบ่หรือว่าจั่งใดเนาะเดี๋ยวจั่งนั้นบ่เฮ็ดพาลงพาทุกคนลงไปเบิ่งเนาะ เป็นภาพที่ว่างามหลายทุกคนเอ้ย ไปจั่งใดเรา ลงไปเบิ่งเขาเจ้าเนาะทุกคน เพิ่นอาจจะเสียหญ้าให้เนาะเพิ่นอาจจะกินข้าวสวยบ่หรือจั่งใดเนาะ เดี๋ยวไปเห็นชาทุกคนลงไปเบิ่ง อยู่เที่ยงล่างนะฮะ ไปทุกคนครับไปเบิ่งกันเนาะ นี่ อาจจะเสียหญ้าให้ เสียหญ้าให้แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นกินข้าวหรือบ่กินข้าวเท่านั้น หลายคนอยู่เนาะ เดี๋ยว จะพาทุกคนลงไปเบิ่งเขาเจ้าเนาะ อาจจะเป็นผู้สาวก็ได้ทุกคน เดี๋ยวจะนำพาทุกคนลงไปเบิ่งนะ ตอนนี้วิวก็ป๊าดทุกคนเลย งามหลายเนาะ แต่ละหลังก็ถือว่างามเลยเนาะเขานี่แบบสม่ำเสมอกันดีเนาะ <laughs> นี่ๆๆเพิ่นว่า เอฟ ซี ซั่น ขอบใจเด้อ <laughs> เพิ่นว่า เอฟ ซี เพิ่นเป็น เอฟ ซี ซั่นทุกคน โอ้ทุกคนเอ้ยงามหลายนี่น้ำหมอกถือว่าเริ่มมาจับกันละ สบายดี โอ้พากันเฮ็ดหยังเสียหญ้าไร่บ่ โอ้นี่ฮอดแล้วทุกคน พาทุกคนมาฮอดบ่อนที่เพิ่นเสียหญ้าอยู่แล้ว <laughs> พู้นเมื่อกี้นี่ยังอยู่พู้นน่ะเนาะแล้วเห็นเขาเจ้าเสียหญ้าตากฝนนี่ก็เลยว่าสนใจดีก็เลยพาทุกคนมาเบิ่งนี่ ไปเบิ่งดูได้ยินเพิ่นว่ามี เอฟ ซี ได้ทุกคน มีแท้บ่มีลิ้นหื้อนี่
มีแท้มีแท้
โอ้หมื่น
นี่เด้ เอฟ ซี นะ
โอ้นี่บอ เอฟ ซี นะ
โดยแม่น
ดังไฟกองใหญ่แท้เห็นยัง
ลาว
โอ้ยเพิ่นดังไฟข้างเสื้อผ้าทุกคน เสียยาตักฝนโอเนาะ เอฟ ซี บ้านสั้นแต่เนาะนี่เนาะ
โดยแม่นแล้ว
<laughs> ฟักเนื้อฟักโตได้เด้อ <laughs> ซื้ออีน่า
ต้น
<laughs> อีน่าก็
บัดต้น
บักต้น
นั่นแล้ว
บักต้นโอ้ผู้สาวอยู่ไสสนใจ
โด
ฝากเบอร์ไว้ให้เพิ่นได้เด้อนี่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 
ฝากได้ด้วย มีเมียแล้ว
<laughs> เออผู้บ่าวต้นนะทุกคนอยู่บ้านสันแต่เด้อผู้ใดสนใจเนาะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยเด้อ นี่นี่
เก๊ะ
โอ้เพิ่นเสียหญ้าตากฝนเมื่อกี้ฝนตกอยู่ทุกคนเนาะ เห็นเขาจะเสียหญ้าตากอยู่โอ้คอนมอนก็มีเลยทุกคน
นั่นแหละอยากไป
<laughs> เฮ้ย
เด้เมียค่อยนะ
เมียเจ้าบ่คิดว่าเป็นผู้สาวซั่นดอก โอ้หนาวแท้เลยทุกคนมึงแม่นี่ ไตตารางก็ดังไฟใส่เนาะสงสัยว่าแบบตากฝนแล้วหนาวนี่มัน ดังไฟเฟียงอยู่เทิงนี่ก็บักใหญ่ๆเนาะ โอ้วิวดีคัก นี่ อู้นอู้นอู้นงามหลายงามหลาย
ไลฟ์สด
ตัวที่ว่าเห็นอยู่หันจะเป็นบ้านปักล่องเลยทุกคน บ้านปักล่องแล้วต่อไปก็จะเป็นคอนเปียสแล้วก็ออกไปเมืองไซยะนะ ทางเส้นนั้น คือว่าบ้านซันแต่นี่เป็นบ้านที่ซ่องออกมาจากเมืองไซยะนะออกมาจากเมืองไซยะอีกก็จะเป็นบ้านปักหลองแล้วต่อมาก็จะเป็นบ้าน ซันแต่บ้านซันแต่นี่ผู้สาวงามเลยทุกคนเนาะผู้บ่าวก็ไล่ได้ผู้บ่าวก็รอๆทางนั้นเลยไปเด้เพิ่นว่าเนาะ <laughs>
เออ
เนาะนี่นี่ความจริงนี่เด้เนาะก็มีมีให้เบิ่งอยู่นี่เด้ผู้บ่าวนี่ผู้บ่าวต้นว่าซั่นนี่
โอ้บ่าวต้นว่าซ่าน
หนาวเนาะ เสียหญ้าตากฝนหมดมือติมื้อนี้ จักคนทั้งหมด สิบปลายอู้ส่งมวนเนาะ นี่เพิ่นหนาวดังไฟทางลุ่มทางเทิงเลย อยู่ลุ่มมุนยังอีตึมอยู่บ่ อ๋อ ที่ว่าผู้ที่ว่าเสียหญ้าไหวขึ้นมาเฮิงนี่ก่อนหมู่นี่เนาะ <laughs> ผักกูดทุกคนนี่ แต่ละคน เก็บมันบ่เวลาลกหญ้ามันเก็บมาพร้อมอ๋อ เซาเมื่อยบ่นี่หรือว่าอีนี่แล้ว
เอา
เซาเมื่อยอ๋อ ป้าค่อยคือฮ้อนแท้จุเจ้าขึ้นหนาว
เห็นคนแบบนี้
โอ้เนี่ยทุกคนเพิ่น
เดี๋ยว
ซุ่มไฟกองบักใหญ่ๆนี่นะ เพิ่นหนาวเพิ่นลกหญ้าตากฝนหมดมือเนาะ
อืม
ผู้ใดลกซาบ่เฝ้ามื้อบ่เซาเมื่อยนำหมู่เด้อ ลกไปเรื่อยๆ
ว้า
<laughs>
งามมาสั้น
ผู้ลกไว้ต้องได้ เซาเมื่อยก่อน <laughs> ผู้สาวเพิ่นเพิ่นอายเนาะ
เออเอ็นงานน้องตรานอยู่มันเนอะ
ยัง
อะไรติดตามมันไปเบิด
ยังอีกจุหนึ่งเนาะอยู่ลุ่มพุ่นยังบ่ทันขึ้นมาเทื่อคือว่าหน้าไผหน้าเล่านะทุกคนเนาะผู้ใดฮอดก่อนแล้วก็เซาเมื่อย
ไอ้ละบอกไม่ได้
ชมคนเถอะ
ขนมมีไข่หมู ก็บอกไอ้ไป
เออเตะเขากองอ่ะเลาะ
สองกอง
โอ้
<laughs> ผู้สาวผู้สาวจักคนอยู่นี่ มีแฟนมันละติ
สามคน
อ๋อ
สี่คน
ผู้สาวบ้านสันแต่ทุกคน <laughs>
คอนนะคอนนะ
มามีโทรแล้วอันเหรอ
ถึงเที่ยงก็จะประมาณนี้เนาะ อาจารย์ก็จะเอาไม้เต็งไว้หลายๆเนาะ
ไปงับตั้งเข้ากองคำคำนี่ฟังเอาปปูเอฟซีเอฟซีเอฟซี
อีมาเอาลิกล้อแล้ว นั่นน่ะมัน
งามอีหลีทุกคนนะ
ไอ้มาลิกล้อแล้วมันตีเลยอีนั่นเลยมึงล้อมา อาต้องพูดโอเคกัน เนี่ยเดี๋ยว
ซื้อยังผู้สาว ซื้ออีนาเด้อ
คืออาโอไอไรโอ เลยเหรอ
แนะนำตัวดูฮะ
ตัวแนะนำตัวมี เขาสิพาตัวดังได้
<laughs>
ใช่ไหม
เป็นไรแล้ว
โอ้
ฉันฟองเก่ง
พี่นาง
สมองเก่ง แต่เดี๋ยวคนเข้าคมตรงแม่นไงนี่เลย
หมวกสีชมพูนี่ซื้อหยังน้อ
อะไรมาละไอ
ซื้อไอริน อ้าผู้สาวไอรินทุกคน
เป็นมวยไอลินทักละส่งมังนี่เลย
ไป บ้านอื่นๆเนาะอยู่เมืองไสสถานสนใจคอมเมนต์เด้อทุกคนใต้คอมเมนต์เออใต้คลิปใดเนาะเดี๋ยวสิติดต่อให้ ฮู้เฮือนแหละเนาะฮู้ให้อีก
เตรียมคอมเมนต์เด้อ
สาวหมวกดำเด้หมวกหมวกคือข้อยเลยซื้อหยังนี่
อะไรด้วยเสียคนได้ยัง
ซื้ออีน่า ซื้อนกโอ้ยน้องน้องเบิร์ดเนาะ น้องเบิร์ด เบิร์ดก็คือนกนั่นแหละเนาะ
ภาษาอังกฤษ เดินคุณนี่ตัดกล้องคือเอาตัดยังโกงตั้งแต่ละ
ผู้เสื้อสีเขียวๆเด้ซื้ออีน่า
แกน
ซื้อแตน อ๋ออย่าตอดอายเด้
เด็กผู้สัมผัส
<laughs>
ทงทงอันนี้ ทงเพีย
และกดติดตามด้วย
เออติดตามละอยู่เลย นู่นนั่น
เตะยัดตัวซับเอาขึ้นเด้ ยันเปียกนะ
ผู้สาวเพิ่นหนาวทุกคน
ยังไม่ได้ติดตาม
นี่อ่ะนะ
อีมีสองอย่างมาสิ
ว้าย
ว่ากัน
ใครอ่ะ
นี่ทุกคนเดี๋ยวสิพาทุกคนมาเบิ่งอ่าการ เสียหญ้าแอนเอ้ยและ ทิมใบเขาเนาะ ห้อง อ่าประชาชนเขาเจ้าเนาะเบิ่งว่าเขาเจ้าเฮ็ดได้ทุกคนเบิ่งดูเนาะ เสียหญ้าให้ทุกคนแต่ว่าบ่มีแวกเนาะ เอามือลกเอาอย่างเดียวนี่แล้วก็ทิมใบมันไปพร้อม ทิมใบก็คือเอาซ่องมือ หรือว่ามือเดียวก็ได้เนาะแล้วก็ อ่านี่นี่รูปใบที่ว่าเก่า แล้วก็ใบที่ว่ามัน อ่ามันแก่หันออกเนาะ เพื่อยัง เพื่อสะดวกว่าเวลามันออกห่วงมาแล้วบ่ให้มันล้มบ่
โดย
เกี่ยวก็ง่ายแม่นบ่
ง่าย
อ๋อเหตุผล บ่เฮ็ดเดาถึกทุกคน เด้อนี่ เขาเจ้าหลายคนเลยนะเขาเจ้ามาช่วยกันเนาะช่วยหรือตอบแห้งกับเอ่อความหมายเดียวกันเนาะ สิบปลายกว่าคนเนาะ มีผู้สาวใดทุกคนพูดผู้สาวอันหมวกสีชมพูอยู่อยู่แจ้พุ่นเนาะ นี่
มุกสีเนี่ยจะไม่เด็ด
แถวๆนี้คือสิมีครูไผครูเราแล้วนี่ เว้าไล่กับบ่ได้เด้ครูเขาเจ้าอยู่นี่เนาะทุกคน
สู้กับบ่เป็นหยัง
นี่ โอ้เบิ่งละมวนทุกคน
เอ๊ะเพิ่นอยากประกอบ
วิวตอนนี้ถือว่าน้ำหมอกถือว่าหายไปหมดแล้วทุกคนเพราะว่าฝนตก แล้วไปแล้วเราตอนนี้แดดออกแล้ว หมอกก็ถือว่าหายเกลี้ยงลองอองเลยเดี๋ยวนี้ค่ะเนาะ ถือว่าแดดออกมาเบาๆเนาะบ่ถือว่าคันว่าร้อนเนาะแต่ว่าเขาเขาเจ้านี่ งามอีหลีเนาะ คนหลายหลายเขาจะมาช่วยกัน
เราไม่เกี่ยว
ปรมาจารย์
มาฮอดแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นเป็น เอฟ ซี ของบ่าวเฮกว่าซั่นทุกคน นะขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อเนาะมื้อหน้าสิเลี้ยงเบียร์เด้อ
ต้องตัวเด้
<laughs> บ่ได้ตัวบ่ได้ตัวเนาะเว้าอีหลี นี่มีโอก ต้องมาต้องมีโอกาสมาอีกทุกคนเพราะว่าไฮ่หลังนี้เพราะว่าบ่เฮกสึกใจหลายเนาะเพราะว่าเขาเขาเจ้างามหลายแล้วก็กว้างเป็นบริเวณที่ว่ากว้างหลายเนาะ คือให้ อ่าอยู่บ้านซั่นแต่เนาะทุกคน
พี่เด้อ เอฟ ซี นะ
<laughs> นี่ก็คือ เอฟ ซี เนาะบ่ต้นบ่ นี่เพิ่นมีแฟนละได้เนาะ เออผู้อื่นบ่ต้องสนใจเด้อ เพราะว่าแฟนเพิ่นสิเครียดได้เนาะ <laughs> นี่ ตีหน้ากระดานขึ้นมาเลยทุกคนเมื่อกี้นี่อยู่ลุ่มๆพุ่นเนาะ แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ จนไปซอดน้าอยู่เทิงพุ่นนะ การเฮ็ดข้าวเจ้านี่ แป๊กเนาะทุกคนเนาะแบบใส่มือเลยเนาะ แต่ว่ากรณีว่ามันหยาบบ่หรือว่ามันต้นใหญ่เขาเจ้าก็มีมีเม็ดติดแอวมานำเนาะเขาเจ้าก็จะ อ่าปาดออกเนาะ นี่คือกอไม้ไผ่ แนวนี้เขาเจ้าดึงออกบ่ได้นะเขาเจ้าก็จะเอามีดปาดออกเนาะ แต่หลักๆแล้วมืออย่างเดียวทุกคนคือทิ่มใบก็ เอามือดึงออกมาเนาะ เอ่อเนื้อขี้เนื้อที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดแล้วแล้วเขาเจ้าจะปอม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 แนวนี้ทุกคนนี่ เพื่อหยังเพื่อว่าแบบบ่ให้มัน บ่ให้มันขึ้นใหม่นะให้มันตายเลยเนาะให้มันตายคากันอยู่ในนั้นเลยสินะเนาะ ถ้าอาทิมสะทรายมันก็อาจจะคืนสินะเนาะ แต่หลักๆเขาจะใช้มือเนาะ ทางนี้มีผู้สาวเด้อทุกคนเนาะผู้สาวสั้นแต่เนาะแต่ว่าหลักๆเพิ่นอายทุกคนเพิ่นอายกองเนาะบ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะ อยากเห็นหน้าเพิ่นอยู่แต่ว่ามือกองก็ยังบ่เห็นเพิ่นเทื่อเนาะว่าหน้าตาเพิ่นเป็นจังไดเนาะ เพิ่นอายโพดเนาะนี่สาว อ่าหมวกสีชมพูสองคนนี้เป็นผู้สาวหมดเลยนี่แม่นบ่
แม่น
อ่า สองแก้วนี่จะเครียดได้คันว่าบ่แม่นน่ะ นี่ ผู้เสื้อดำเนี่ยคุณหน้าคุณตากันเป็นอย่างดีเนาะทุกคนเนาะ รู้จักกันกับบ่เฮ็ดไงเนาะ นี่ เพิ่นมาสร้างครอบครัวอยู่ มีไซเนาะแต่ว่าบ้านเพิ่นนี้อยู่สั้นแต่เนาะ เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดเวียก อ่าลกหญ้าช่วย เขาเจ้าเนาะ ตอบแห้งเนาะ นี่ ตอนนี้ก็สี่โมงสิฮอดแล้วแหละเนาะหรือว่าฮอดสี่โมงแล้วบ่บ่จักเนาะ ก็อากาศก็เริ่มสิค่ำเข้ามาแล้วเนาะจักหน่อยบ่เฮ็ดก็ได้สิได้กลับแล้วได้นี่นะแต่ว่ามาแวะเบิ่งเขาเจ้า ใช้หญ้าเขาก่อนเนาะเบิ่งแล้วคือว่าม่วนหลายทุกคน แบบหลายคนเฮ็ดเนาะ ม่วนลมกันไปพร้อมแซวกันไปพร้อมนะเนาะ <laughs> นี่ผู้สาวยังก็ลืมชื่อแล้วนี่ สาวยังก็คิดก่อนเด้อ สาวอีนา <laughs> ลืมซื้อเลยเนาะบ่จื้อเนี่ยเพิ่นบ่กล้าบอกเพิ่นอายอีตึมนั้นเนี่ย
เนาะสาวไอ้
สาวไอบ่
แม่น
อ๋อ ขี้อายแล้วบ่ได้สู้บ่ได้เป็นแฟนจักเทื่อแหล้วคนขี้อาย อืม อายแฟนเอออายแฟนบ่ได้ความรู้เนาะอายสู้บ่ได้กินตอนเขาเจ้าว่านะ สิสด สิสดตอนได้ก็อายกันอยู่เด้ก็บ่ได้กินเนาะ อ๋อเพิ่น นี่ผักกุดตัวนี้ก็เป็นกินบ่
เป็นอยู่
อ๋อตัวนี้มันสิบ่ได้บ่เคยเห็นเนาะบ่เคยกินนะ
บ่ค่อยเจ็บปานใดตัวนั้น
อืม ยังแบบไข่แต่บ่คืออยู่แถวๆอัน ถึงนะทุกคนแถวๆ ผู้เลินกองเทียงนี่เขาเจ้าใส่ธง หายพร้อมได้เนาะ ลกแล้วเขาจะก็จับใส่ธงหันแล้วก็ไปทอกอยู่บ่อนอื่นเนาะ แต่ว่าบ้านซันแต่นี่คือบ่เห็นเขาเจ้าเปธงไปนำเนาะ <laughs> อยู่แถวกองเทียงนี่เขาเจ้าใส่ธงเนาะลกแล้วแล้วก็กำใส่ธงกำใส่ธงเนาะ เพื่อว่าเอาไปทิ้มบ่อนอื่น นะ แต่บ้านซันแต่บ่บ่เห็นเฮ็ดเนาะ
แม่เลยเกี่ยวหนึ่งเกี่ยว เนี่ย กันเลยกันเลยกันเลยโตมา จะจักซัก มันจะไอ้
ตอนที่เขาออกห่วงคือสิคักแล่เนาะทุกคนเดี๋ยวบัดเขาออกห่วงบัดจะพาทุกคนมา มาเลาะอีกเนาะ โอ้ยข้าเจ้าต้อนรับดีทุกคนมื้อหน้าสิมากินข้าวนำพระเจ้าอยู่พี่เลยเนาะ ซื้อเหล้ามาพร้อมเนาะ <laughs> นี่ เวลาเขาออกห่วงนี่มันจะ เรื่องก็คือสิเป็นสีทองไปไปทั่วเลยแหละทุกคนเนาะนะ อ๋อให้เป็นบริเวณกว้างอีหลี่เนาะ ตั้งแต่พุ่น ฟากผู้ไปเบิ่งนั่นก็แม่นเนาะมื้อเช้านี้บ่เทคไปมาแล้วเนาะ แล้วฟากผู้ตัวนี้ก็จะมี เต็มแต่เขาไปหมดอีกเนาะอู้คือไปฮอดเทิง ให้ที่ความสั่นทุกคนอ๋อสั่นหลาย เอามาจับกองตัวนี้ไปพูดได้พอจะคนเลยเนาะ รอได้ไหมเซลกันไปได้ไหม ไก่ซีซอนแล้วไก่ซีซอนแล้วไฟซอนแล้วได้สับเมื่อย
เป็นกร้านหน่วยเนอะสลิ ยำไหลกันเนาะได้อะ
ซอสแล้วบ่นี่ซอสน้าแล้วเนาะ รัดน้ากัน
เจ๊ ฝากฝากฝากกดติดตามหน่อยเด้อ
ฝากเลยเด้อฝากเลยเด้อ จะข้องให้เฮ็ดไว้เด้อแม่ ซาแท้ อ่าผู้ที่โชคดีเด้อทางน้าผู้ได้เอาน้านี่นะ ย่าหกดีคัก
เอามังนังไอ้ละลืมนะ
ก็อาจจะเป็นตัวนั้นเลย
ผู้สาวเพิ่นอายทุกคนสองคนนี้เป็นผู้สาวเด้อนะ
มันมัดมาติดเดี๋ยวปีนั้น
ใช่คือละลาย
มันเปียนั้น น้องจะแทง กระปดอันมวกตอนกระบันตะยเฮียงย่องโดนเปียลง
เรียบร้อยสอดหน้าและเซาเมื่อยเนาะมันนี่อ๋อ
มันมีกรานยังไงน่ะละกอง
โอ้เรียนแถวสับลาบเลย
คนมวกอันนั้น เตอร์เด้อ มันก็ จริงง
นี่คนตอนนี้ก็ชื่อว่า อ่าสี่โมงป้ายแล้วเนาะเบาเทคก็จะได้เดินทางกลับนะทุกคนเนาะ นี่บรรยากาศ ตอนนี้ก็ถือว่าคลายค่ำๆลงมาแล้วนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเบาเทคจะเดินทางกลับ อ่าไปเฮือนก่อนเนาะทุกคนเนาะ อ่าขอบอกขอบใจทุกคนที่เขามาเบิ่ง คลิปวิดีโอของเบาเทคแต่ต้นจนจบเนาะทุกคนเนาะ อ่าไว้เจอกัน อี พี ต่อไปนะทุกคนว่าเบาเทคจะพาทุกคนไปเลาะทางใดเนาะ แต่ว่าหลักๆช่วงนี้ก็ยังอยู่ที่ให้เขาเขาเจ้าอยู่คือเก่าแหละนะทุกคนเนาะ ขอบใจทุกคนที่เขามาเบิ่งกดติดตามกดใจให้กดไลค์กดแชร์ให้นะทุกคน ขอบใจหลายๆเด้อ